Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนคุณปู่ค่ะ วันนี้พาคุณย่ามาหาคุณปู่
Grandfather
ตรงนี้ไม่ได้มากันง่าย ๆนะคะ ยังไงพี่ยา
นี่มีกาด
มีการ์ดมีบริการ
นี่ไงสวนคุณปู่
สวนคุณปู่เดี๋ยวเรา
ใช่ไหมคะคุณย่า
สวัสดีค่ะเช้าวันใหม่นะคะ
คุณย่าอายุจะ 100แล้ว
เราระหว่างทางไปผาหมี
ย่า 84แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูผาหมีนะแล้วก็
เฮ้ยนั่นบัวตองป่ะ
ทางเนี้ยเขาเรียกว่าสวนคุณปู่ แล้วก็จะพาไปผาหมีแล้วก็สวนส้มค่ะ
ย่ามา
เขาบอกว่า
เดินดีๆมันเดิน
ส้มที่สวนส้มอ่ะกำลังแบบเต็มต้นเลย
เหรอ
ส่วนสวนคุณปู่ก็จะมีดอกไม้แล้วเป็นคาเฟ่นะคะ
มันเดินขึ้นไม่ไหวก็ ทำไมร้านกาแฟเข้าไปตะลีลาเขินอ่ะ
อากาศกำลังดีเลยค่ะ ทางเดินธรรมชาติลงสวนคุณปู่ การออกกำลังกายโดยตรงตอนเช้าๆนะคะที่เราหลังไปทานข้าวมาแล้ว
แหมเอาไอ้นั่นมาน้อยตองไปว่ะ
ย่าบอกไว้นะ สวนคุณปู่เดินไป200 เมตรนะคะ เจอคนสวนขึ้นมาบอกว่า ทางลงอ่ะ ได้ทางขึ้นอ่ะเหนื่อยร้านนี้สวยมากนะคะสวนคุณปู่ค่ะ
หาอะไรซอฟต์ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปตัวเองหน่อย
ม้ายูนิคอร์น
ไหน
ของเขาได้ม้ายูนิคอร์น
เดี๋ยว
ของคุณย่าได้ใบไม้กำลังผลิใบมะกอก
ย่าดู
เครื่องดื่มอะไรคะวันนี้
เครื่องดื่มโกโก้ร้อนนะคะ
ของผาฮี ผาฮีต้องเป็นม้ายูนิคอร์นเพราะว่าม้ายูนิคอร์นจะร้องว่า ถูกต้อง
เพราะเมื่อวานนี้เราเป็นม้าดีดกะโหลกนั่งรถไปดูสะพานไม้ไผ่กัน
สำหรับคนที่ไม่ใช่คอกาแฟนะคะ ก็ทานโกโก้ที่นี่จะตกแต่งด้วยม้ายูนิคอร์นนะคะ ให้เข้ากับผาฮีเพราะว่าม้ายูนิคอร์นตะกี้พี่ยาบอกแล้วนะคะ ว่าร้องดังฮีฮีนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพาย
นี่เสียงม้าร้อง
มะพร้าวเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมเลยเนอะ โอ้โหทำ soft มากเลยค่ะ อร่อยแค่ไหน เดี๋ยวลองให้คุณย่า ลองชิมอ่ะกล้องแพนไปเลยอ่ะนี่อ่ะคุณย่าลอง
คุณย่าก็อิ่มจน ย่าอ้าปากอ้าปากเลยอ้าปาก
เป็นไงเป็นไง
อ่ะ
บรรยากาศที่นี่เป็นไงคะ
ดีมากค่ะ
สมควรจะมานะคะร้านผาหมีกับผาฮี อีกหน่อยนึงเราถึงผาหมีแล้ว เรายังไม่ได้เข้าไปผาหมีเลย เมื่อกี้แค่ป้าย
อ๋อป้าย ตกนี่ก็ปลาอย่างเดียวอ่ะ
นี่เป็นบรรยากาศของร้านกาแฟนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทุกคนมาที่นี่ก็จะได้บรรยากาศ นี่ดูท่า โอ้ย ต้องท่านี้
แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ว่าสถานที่ที่อยู่ในหุบเขาแห่งนี้ จะมีร้านกาแฟที่จัดได้สวย และอยู่ในจุดชมวิวที่งดงามขนาดนี้
ค่ะที่สวนคุณปู่นะคะยังเป็น สวนผลไม้ด้วยค่ะ มีอะโวคาโดขายก็คือที่นี่ขายลูกละ20เท่านั้นค่ะ สามารถหยิบใส่ถุงแล้วก็ไปสแกนจ่ายที่เคาน์เตอร์ได้เลย ดูวิวสิ สวยมาก มีผลไม้นานาชนิดเลยนะคะ ตลอดทางเดินมาค่ะ อยู่ได้นะคะนานๆเลยโดยไม่เบื่อ แล้วก็ที่นี่นอกจากสถานที่สวยกาแฟเครื่องดื่มอร่อยแล้วนะคะ ยังมีเพลงแล้วก็ห้องน้ำที่สะอาดไว้บริการนะคะ
ย่าเดินดีๆ
คริสต์มาสสีชมพู
ในระหว่างทางเดินไปห้องน้ำยังมีการจัดสวนสวยด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ พร้อมของใช้โบราณที่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน เช่นครกกระเดื่อง ไว้ให้ทดลองทำกันด้วยค่ะ
อ๋อเขามีมอไซค์อยู่ตรงนี้
ขากลับน้องๆทีมสตาฟยังมาส่งคุณย่า
บายบาย
เพื่อว่าไม่ต้องเดินลำบากด้วย
ย่าไม่ได้ เอาธรรมดา คุณย่าจะเล่นรุ่นนี้แล้ว
เหรอ
เอารุ่นธรรมดาค่ะคุณย่าค่ะ
ทำไมฮะ ไอ้ปอมันสูง
จริงเหรอ ต้องขึ้นคันนี้เหรอ
นิกจะมาคันไหนอ่ะ
อ่ะโคตรเท่เลยพี่บันทึกวิดีโออยู่เนี่ย เดี๋ยวให้น้องสตาร์ทกัน
โอ้เจ๋วอยู่แล้วนั่งคล่อมมาชัวร์
ค่ะ <laughs> โคตรเท่อะ
วุ่นวายจริงเลยอีแก่เนี่ย
ไม่แก่ โหยน้องเท่มากเลยอ่ะ เอาขาเหยียบตรงนี้ เอาขาเหยียบตรงนี้
ขายข้าง ขายข้าง
อ่ะ ขาข้างนั้นเหยียบยัง
เดี๋ยวละ
อ่ะเหยียบแล้ว
ไปเลย
กอดเอวเลยกอดเอว
ได้นะคะ
กอดแน่นๆกอดแน่นๆ
ต้องกลับด้วยวิธีนี้กันละค่ะ เนื่องจากมีลักษณะเป็นหุบเขาลึกลาดชัน
โอ้มีสัญลักษณ์หินซ้อนด้วยเห็นไหม
1 2 7 7ซ้อนทางใหม่จะเป็นทางเดินดีหน่อย
เอาละเรากำลังจะขึ้นทางที่สวยมาก
ดอกหญ้า
คนละทางกับขาลงค่ะ
มีดอกหญ้าสวยค่ะเห็นไหมคะ ดอกหญ้าเป็นทางกลาง เห็นไหมคะช่องกลางเป็นดอกหญ้า
และมาแล้วรถน้อง เดี๋ยวถ่ายเลยโคตรขำนะคะขอบคุณค่ะ เมื่อกี้รูปหล่อคนนี้นะคะ ไปส่งคุณย่าด้วย
เหรอ
แหมอีก15 นาที 7.5 กิโลค่ะ เส้นทางตรงนี้เห็นเป็นสีแดงไหม คือว่าแนวตะเข็บชายแดนนั่นเองพม่าไทย ไม่ได้อันตรายแต่ว่าแบ่งโซนถึงกันแล้วนะคะ ที่หมู่บ้าน ผาหมีค่ะ ข้างหลังเราจะเป็น หมีนอนหงายน่ารักมากเลย หมีนอนอยู่เห็นเปล่า ที่บ้านผาหมีนะคะ ก็จะมีร้าน ลาโยคาเฟ่ ที่จะเห็นวิวที่เป็นน้องหมีนอนหงายอยู่แบบชัดๆเลยค่ะ ที่นี่มีทั้งเป็นโฮมสเตย์ด้วย แล้วก็มีอีกหลายโฮมสเตย์ที่หมู่บ้านผาหมีที่อยากจะให้ เพื่อนๆได้เข้ามาชมบรรยากาศการดูแล้ว เพื่อนๆว่าตรงไหนเป็นตัวหมีหัวหมี เราว่าตรงเนี้ยหัวหมี แล้วตรงเนี้ยคือหน้าอกหมีตรงนั้นแบบเอ้ยหรือว่าตรงนั้น หรือว่าตรงนั้นก็ไม่รู้
ดูไม่ออกเลย
หมีนอนหงาย
หรือดอยผาหมีมันเป็นหมีที่อยู่อาศัยของหมีมันเป็นหน้าผา เข้าใจ
จากนั้นเราเดินทางกันต่อนะคะ เพื่อเป้าหมายของเราที่สวยๆนี้คือดอยสะโง้
ตอนนี้เราอยู่กันที่สตาร์ดอยคอฟฟี่ค่ะ เป็นจุดที่สวยงามที่สุดบนดอยสะโง้
มีมุมสวยๆไว้ถ่ายภาพด้วย รับรองต้องถูกใจแน่นอน
ตอนนี้นะคะ สตาร์ดอยคอฟฟี่
สตาร์ดอยคอฟฟี่ค่ะ เรามาพักกันที่นี่
ดูวิวดูวิว
ดูวิว
ลองพาไปดูค่ะ
ทั้งภูเขาปลูกดอกเก๊กฮวย และสวนส้ม ผักตามฤดูกาล
ย่า
อันนี้อาขากับอาขิงนะอาขากับอาขิง
อาขาแดง
ชอบไหมคะที่นี่ นะมันก็แต่ละที่มันก็อีกบรรยากาศเนาะแต่ละที่อ่ะไม่เหมือนกัน เที่ยวทั่วไทยนะคะ ไม่ไปไม่รู้น่า แต่ที่แน่ ๆ เราชอบที่นี่ด้วย ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่จะต้องมานะ
เย็นนี้เรามีนัดชมพระอาทิตย์ตกที่จุดชมวิวดอยสะโง้ เป็นจุดชมวิว 360 องศา ซึ่งใช้รถชาวบ้านขึ้นไป ระยะทางเพียงแค่ 700 เมตรจากสตาร์ดอยคอฟฟี่ แต่ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-15 นาที ตามความชำนาญของผู้ขับขี่ด้วยค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดชมวิวของดอยสะโง้ ทางขึ้นนี่คือบอกเลยว่า รถต่ำก็ อย่ามานะคะ จอดไว้ข้างล่างแล้วก็ให้รถของชาวบ้านเนี่ยไปรับ 150 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ชาวบ้านไม่มานะคะ ก็เลยเอา A200 ขึ้นมานะคะ ก็ เสียวกันมากเลย แต่ก็ ปลอดภัยดีทุกประการนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก destination หนึ่งที่เพื่อนๆต้องมาค่ะ ในที่สุดนะคะเราก็มากันถึงจุดชมวิวดอยสะโง้แล้วนะคะ เส้นทางขึ้นมาจริงๆต้องใช้รถชาวบ้านเข้ามาจะเป็นรถอีแตนเนอะแต่พอดีขับ A200 เข้ามาค่อนข้างวิบากอยู่ค่ะ ต้องมาแบบเบาที่สุดนะคะ ยังไงก็มาชมแสงสุดท้ายของวันทันเวลาพอดีค่ะ
ด้านบนของจุดชมวิว 360 องศา ยังมีโฮมสเตย์ที่เพิ่งเปิดใหม่อีกหลายเจ้านะคะ สามารถเช็คได้ทาง Google Map ค่ะ เนื่องจากไม่สามารถจองผ่าน Agoda ได้นะคะ แต่ที่สวยที่สุดจะให้คะแนนเต็มกับสตาร์ดอยคอฟฟี่ค่ะ
สนุกมากที่ดอยสะโง้นะคะ
ก็จะเป็นมีแม่น้ำค่ะ เราเห็นแบบเป็นเหมือนกับ
แล้วมีผักเก็บกินได้ผักบุ้งผักเบิ้ง
มีบึง และยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ เราจะพาเที่ยวอีก จุดชมวิวนี่ถ้าเราประทับใจเราจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ด้วยก็ได้นะคะ
โอ้โหจะไม่ตื่นค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
พระอาทิตย์ได้ขึ้นได้
หนึ่งสอง
การเดินทางท่องเที่ยวในทริปเชียงรายนี้ยังไม่จบ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เอสเธอร์ด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพรคุณค่ะ